สวัสดีครับทุกคนครับ พามาดูทุ่งนาครับ <laughs> หลังจากหว่านข้าวไว้สิบกว่าวันนะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มงอกแล้วครับ ก็ความสูงก็ประมาณสิบเซนแล้วครับ ครับ อันนี้ ก็ถี่บ้างห่างบ้างนะครับ เพราะว่าใช้มือเราหว่านนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้เครื่องพ่นนะครับ หว่านหว่านเองกับมือนะครับ <laughs> อ่าเป็นข้าวที่เราปลูกเอง โชคดี ปีนี้งอกครับ ปีที่แล้วหว่านไม่ทันนะครับ น้ำมาก่อน สรุปว่าต้องดำซ่อมไปเกือบทั้งแปลงนะครับ อ่าปีนี้ก็งอกแล้วก็หวังว่าน้ำคงจะไม่ขาดช่วงนะครับ นะครับ เพราะงั้นข้าวที่งอกมาเดี๋ยวจะแห้งตายก่อนนะครับ ปีนี้ก็เลยทำการหว่านแต่หัวปีนะครับ ก็แก้ปัญหานะครับ น้ำท่วมนะครับ ปีที่แล้วโดนน้ำท่วมก็เลยขุดคลอง รอบๆแปลงนานะครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านน้ำนะครับ เวลาน้ำมาก็จะไปตามคลองที่เราขุดนะครับ เราก็ใช้น้ำเท่าที่จำเป็นนะครับผลักดันเข้าแปลงโดยใช้ข้อต่อนะครับ เป็นการบริหารการจัดการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแปลงนา <laughs> ก็สวัสดีครับผม